สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการคุณธรรมคุณทำได้นะคะ เช่นเคยวันนี้อยู่กับดิฉันปวีณา ปทุมานนท์ค่ะ รับหน้าที่พิธีกรดำเนินรายการนะคะ รายการคุณธรรมคุณทำได้ก็เป็นรายการที่เกิดขึ้นจากความร่วมมือกันของสถานีวิทยุโทรทัศน์รัฐสภา ร่วมกับศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชนค่ะ เราต้องการที่จะเปิดพื้นที่บอกเล่าเรื่องราวของการทำงานเพื่อสังคม การขับเคลื่อนสังคมไทยด้วยคุณธรรมนั่นเองนะคะในทุกๆสัปดาห์เราก็จะมีโอกาสมาพูดคุยกันนะคะกับบุคคลต้นแบบ องค์กรตัวอย่างนะคะที่พวกเขาจะมาบอกเล่าเรื่องราวของการทำงานก็ดี หรือว่าการทำกิจกรรมจิตอาสาก็ดี ความท้าทายปัญหาและอุปสรรคที่เกิดขึ้นรวมทั้งแรงบันดาลใจและพลังแรงใจที่พวกเขาจะได้รับจากการทำงานในหน้าที่ต่างๆนะคะซึ่งเช่นเคยในสัปดาห์นี้ค่ะชวนทุกคนมาติดตามเรื่องราวของอีกบุคคลหนึ่งนะคะซึ่งถือว่ามีความทุ่มเทอย่างมากเลยในการทำงานของเธอค่ะในตำแหน่งพยาบาลเทคนิคชำนาญงานที่สถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการบ้านเฟื่องฟ้าที่จังหวัดนนทบุรีนะคะทำงานนี้มายาวนานกว่า ยี่สิบห้า ปีแล้วค่ะในการดูแลเด็กพิการอย่างใกล้ชิดตลอดทั้ง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยก็ว่าได้นะคะไม่ว่าจะเป็นการรักษาการให้ยาการดูแลอย่างรอบด้านนะคะด้วยความเชี่ยวชาญแล้วก็เปรียบเสมือนผู้ป่วยนั้นเด็กๆนั้นเป็นคนในครอบครัวนะคะวันนี้พูดคุยกันค่ะกับคุณปวริศา จั่นขั้วนะคะพยาบาลเทคนิคชำนาญงานนะคะวันนี้พี่เอี้ยงนั่งอยู่ข้างๆออมแล้วสวัสดีค่ะพี่เอี้ยงค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะก่อนอื่นต้องวันนี้ขอบคุณมากๆเลยที่มาร่วมรายการนะคะพูดคุยกันอยากให้พี่เอี้ยงช่วยแนะนำตัวเองสักนิดนึงค่ะตอนนี้เราดูแลนะคะเด็กๆเยาวชนกี่คนนะคะแล้วก็ทำงานหลักๆของเราตอนนี้อะไรบ้างให้คุณผู้ชมได้รู้จักพี่เอี้ยงสักนิดนึงเชิญค่ะ
ค่ะ สวัสดีอีกครั้งนะคะ
ค่ะ
อ่า พี่เอี้ยงค่ะ ปวริศา จันทร์ขั้ว พยาบาลเทคนิคชำนาญงาน ที่สถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการบ้านเฟื่องฟ้า จังหวัดนนทบุรี สังกัดกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ค่ะ ปัจจุบันพี่ยังมีหน้าที่ อ่า หลักๆก็คือสองด้านนะคะ ก็คือด้าน อ่า การพยาบาล และก็ด้านที่สองก็คือด้านการส่งเสริมและป้องกันโรคค่ะ
ค่ะอ่าเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันสำหรับรายละเอียดการทำงาน
ค่ะ
เอาที่มาที่ไปก่อนจุดเริ่มต้นที่เราได้มาทำงานในสายอาชีพนี้มีที่มาที่ไปยังไงคะ
ค่ะ ก็เริ่ม เริ่ม เริ่มเลยนะคะ
อือหือ
พี่ยังอาจจะเล่าคร่าวๆ อ่าสมัยตอนเด็กๆ
ได้ค่ะ
อ่า ครอบครัวพี่ยังเนี่ย ก็คือ ก็เป็นคนต่างจังหวัดอะค่ะ
ค่ะ
อ่า เป็นอยู่ พี่ยังเกิดที่จังหวัดมหาสารคาม
อือหือ
คือด้วยที่คุณพ่อคุณแม่ค่ะ มีลูกหลายคน
ค่ะ
ท่านมีลูกทั้งหมดแปดคนนะคะ
โอ้
ก็คือ อ่า ก็จะไม่ค่อยได้ฐานะก็ปานกลางอะค่ะ ก็คือ
ค่ะ
แล้วก็ ก็ให้พี่เอี้ยงอะเข้าเรียน อ่า ประถมที่ที่บ้านนะคะ
อืม
ก็คือพอตอนประถมเนี่ย คือคุณครูอาจจะเรียนตอนนั้นเรียนการงานพื้นฐานอาชีพ
ค่ะ
คุณครูก็ถามว่า อ่ะ โตขึ้นอยากเป็นอะไรอ่ะ พี่เอี้ยงก็
อืม
ตอบอยากเป็นนางพยาบาลอย่างเงี้ยค่ะ ตั้งแต่นั้น ตอนนั้นอาจจะไม่ ไม่ได้รู้หรอกว่า เออ เป็นนางพยาบาลเนี่ย คือต้องเรียนอะไร ต้องเรียนด้านไหน
มันเป็นคำตอบเหมือนคำตอบที่มีไม่อยู่กี่คำตอบของเด็กๆอะเวลาคุณครูถามว่าอยากเป็นอะไรก็จะมีตำรวจพยาบาลคุณครูหมอแบบนี้ตอนนั้นเราจำได้ไหมว่าทำไมเราถึงเลือกอยากจะเป็นพยาบาลเราเราเรามีแบบอย่างหรือว่ามีคนในครอบครัวของเราหรือว่ายังไงคะ
ค่ะ จริงๆไม่มีเลยอะค่ะ
หรือหรือยังไม่ได้คิดอะไรตอนนั้นตอบไปก่อน
คือใช่ค่ะยังไม่ได้คิด เพราะว่าตอนนั้นมันก็จะมีแค่ตำรวจทหารพยาบาล
อือฮึ
แล้วก็คุณครู
อือฮึ อะฮะ
อ่า พี่เอี้ยงก็เลยมองว่า เออ เห็นในทีวีอย่างเงี้ยค่ะ
อะฮะ
ก็คือคุณพยาบาลใส่ชุดขาว เออเราก็อยากใส่
อืม
ค่ะ ก็อยากจะดู
อืม
อ่า ดูแลชีวิตคนอื่นอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แต่ด้วยฐานะครอบครัวก็ อ่า คุณพ่อ แต่ แต่ค่ะ พอเรียนจบป หก นะคะ ก็คือ
ค่ะ
ได้ไปเรียนต่ออีก อ่า มัธยมอีกอำเภอหนึ่ง
อืม
เป็นของ อ่า อำเภอหนึ่งอยู่ในตำบล ซึ่งไกลมากอะค่ะแต่พี่ยังก็โชคดีที่ว่าในครอบครัว
ค่ะ
พ่อ คุณพ่ออะค่ะ ก็คือท่านมี มีแบบเหมือน เหมือนมีความคิด เหมือนเป็นคนรุ่นใหม่ก็คืออยากให้ลูกได้เรียนสูงๆ
อืม ค่ะ
ค่ะ ก็ ก็จะให้ลูกเรียนต่อทุกคน แต่ก็ยกเว้นคนที่ ที่คนแรกกับคนที่สองอะค่ะ ที่คุณพ่อไม่ได้ให้เรียน
ค่ะ
เพราะว่าให้ช่วยงานที่บ้าน
อืม
คนที่สามลงมา อ่ะ ก็คือได้เรียน ได้เรียนทุกคนนะคะ
ค่ะ
ก็ไปเรียน แต่ก็คือทุกคนที่บ้านนะคะ ก็คือในรุ่นพี่อะมีแค่มีสามสิบกว่าคน แต่ที่เรียนตอนนั้นอะมีแค่สี่คน
อืมหมายถึงเพื่อนร่วมชั้นใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ เพื่อนร่วมชั้นเรียนแค่สี่คน
อืม
เพราะว่า
ที่เหลือก็คือทำงานเลย
ใช่ค่ะ ต้องคือช่วยพ่อแม่ทำงานที่บ้าน
อือฮึ
ก็คืออาจจะเป็นเหตุสาเหตุนี้มั้งคะที่เพื่อนๆไม่ไปเรียน เพราะว่าระยะทางมันไกลมาก
อืม
ไปกลับก็คือตอนนั้นต้องปั่นจักรยานไปนะคะ ไปกลับประมาณสิบหกกิโล
อืม
ซึ่งมัน มันก็มีความ มัน มันก็คือมีความท้าทายของเรา
โอ้โฮกว่าจะถึงโรงเรียนเหนื่อยมากนะคะสิบหกกิโลปั่นจักรยานด้วยนะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็คือทุกวันนี้พอมาย้อน
อืม ค่ะ
พอมาย้อนไปทำไมเรารู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมเรารู้สึกว่าเรามีระเบียบวินัย มีความรับผิดชอบ
อืม
อย่างสูงตอนนั้นนะคะ ก็พอเรียน พอเรียนช่วงเรียนมัธยมอะค่ะ
ค่ะ
ก็คุณครูก็ถามอีก
อะฮะ
พี่ยังก็ตอบยืนยันเลยว่า เออ อยากเป็นนางพยาบาล
อือฮึ
ค่ะ ก็ ก็เรียนไปจน ก็ยังไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจนว่า อ่ะ เรียนพยาบาล แต่ทำไมเราถึงมาเรียน อ่ะ สายอาชีพ
อืม
ตอนนั้นมันก็จะมีแบบให้เลือกอะค่ะ ก็จะมีว่าเลือก
ค่ะ
อ่ะ วิทย์คณิต อ่า ผู้หญิงก็จะมีวิทย์คหกรรม อ่ะ พี่ยังก็ดันไปอยู่ตรงคหกรรม
อืม
วิทย์คหกรรม
อืมอือฮึ
พอจบ อ่า มสามอะค่ะ ก็ไปเรียนต่อใน อ่า อำเภอ คือตัวเมือง ซึ่งมันต้องเดินทางไกล ค่าใช้จ่ายมันก็มีเพิ่มขึ้น
ค่ะ อือฮึ
แต่คุณพ่อก็ไปให้ไปเรียนโรงเรียนวัดนะคะ ซึ่งเป็นโรงเรียนที่ หลวงพ่อเป็นเพื่อนกันตั้งแต่ตอนสมัยบวชบวชเรียนนะคะ
อืม ค่ะ
ท่านก็ไปฝากไปฝากแล้วพี่ยังก็ได้ไปเรียนที่โรงเรียนวัด
อืม
แต่ พออยู่ม สี่จะขึ้นม ห้า
ค่ะ
พี่ยังก็เหมือนดับฝันตัวเอง
อะฮะ
คือไม่เรียนต่อค่ะ เพราะว่าเหมือนว่าตัวเองเหมือนพ่ออ่ะ มันค่าใช้จ่ายเยอะพอดี
อืม
เรียนพร้อมกันตอนนั้นก็คือมีน้องสาว
มันหลายคนอะเนาะที่ต้องส่งอืม
ค่ะใช่ค่ะน้องสาวกับน้องชายก็เรียนโรงเรียนมัธยมที่พี่ยังจบมา
ค่ะ
แล้วพี่ยังก็ไปเรียนมัธยม ปลายที่ในอำเภอค่ะ ก็คือคุณพ่อก็ไปฝากก็ได้ไปพักอยู่กับอาจารย์
อืม
อาจารย์ซึ่งซึ่งเขามีน้องสาวค่ะ ก็คือให้ไปพักอยู่ด้วยกัน
ค่ะ
ก็รู้สึกเหมือนเราก็มองว่าโหทั้งทั้งปีเนาะทั้งสามปีเราต้องอยู่ตรงนั้นมันก็คือเหมือนไม่เป็นตัวเองอะค่ะก็คือ
อืม ค่ะ
อ่ะด้วยวัยรุ่นที่เราอยู่ด้วยกัน มันก็จะมีแบบส่งเสียงดัง ก็คืออาจารย์ก็รำคาญก็เลยคิดในใจว่าเออเราจะอยู่อีกสามปีก็คือ
อืม
คงไม่ได้แล้ว
ค่ะ
ค่ะ ก็เลยตัดสินใจไม่ไม่เรียนต่อ
อืม
ค่ะก็ก็ด้วยทางบ้านด้วยก็คือต้องขอเงินพ่อแม่อย่างเงี้ยวันหนึ่งก็
อืม
ก็ก็หลายตังค์อะค่ะ
ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจออกมาทำงานกับคุณกับพี่สาว ซึ่งเป็นครูอยู่ที่
ค่ะ
โรงเรียนศรีสังวาลนะคะเป็นแต่พี่ยังอยู่ในแผนกมูลนิธิอนุเคราะห์คนพิการ
อือฮึ อ๋อ
อยู่แผนกพยาบาล ค่ะอยู่ห้องพยาบาลก็คือดูแลเด็กพิการที่มีทั้งเด็กที่อยู่ประจำ แล้วก็เด็กไปกลับอะค่ะแต่หลักๆพี่ยังจะดูตรงตรงห้องห้องพยาบาล
อืม
แล้วก็จะดูเด็กที่ ผ่าตัดพักฟื้นหลังที่เขาใส่เฝือกมาค่ะก็จะดูแล
ค่ะ
กิจวัตรประจำวันให้น้องๆแล้วก็จะพาเขาไปพบแพทย์ที่โรงพยาบาลก็
ค่ะ
ไปเหมือนไป พาไปหาหมอตามนัดอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
พอไปก็พอดี ก็จะชีวิตก็จะอยู่ห้องพยาบาลไปโรงพยาบาล
อืม อือฮึ
และก็จะมีแรงบันดาลใจที่ได้จริงๆก็คือมีพี่พยาบาลนะคะ
ค่ะ
ซึ่งเขาเป็นผู้ช่วยพยาบาลมาจากโรงพยาบาลพระมงกุฎที่เขามาทำงานที่ที่มูลนิธิอะค่ะเป็นพาร์ทไทม์
ค่ะ
ก็เหมือนพอเราเห็นเขาเราก็อ่าเราก็มีความฝันละอยากจะเป็นนางพยาบาลใช่ค่ะก็เลยไปสมัคร
อืม เอออยากจะทำจริง ๆ แล้วอืม
ก็คือพี่เขาแนะนำอะค่ะว่าอ่ะอยากก็ถามเขาด้วยว่าอ่ะพี่อ่ะเรียนยังไง
อือฮึ ค่ะ
ถึงได้ไปสอบผู้ช่วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
ด้วยตัวเองก็ ตอนนั้นตัวเองก็เรียนจบแค่ม สี่นะคะก็
อือฮึ
ช่วงที่ทำงานไปด้วยพี่ยังก็ได้ไปเรียนการศึกษานอกโรงเรียน
อืม อืม
จนจบม หกอะค่ะ
ค่ะ
ค่ะพอจบม หกแล้ว พี่เขาก็บอกว่าเออไปสอบอ่าผู้ช่วยพยาบาลไหม
อืม
มีมีอ่าที่โรงเรียน คณะวิทยาศาสตร์เขตร้อนมหา
ค่ะ
มหาวิทยาลัยมหิดลนะคะซึ่งตรงข้ามกับโรงพยาบาลพระมงกุฎ
อืม
เขาก็บอกว่าที่นั่นเขารับสมัครนะอะไรเงี้ยอ่ะพี่ยังก็เลยไปสมัครค่ะพอไปสมัครสอบก็ติดในหนึ่งในร้อยคนแรกก็ดีใจอะค่ะรู้สึกว่า
อืม อืม
คือเราก็มองแล้วว่าอ่าเราเรียนมาเท่านี้แต่อันไหนที่เราจะก้าวหน้าในอาชีพ
อืม
ก็เลยเลือกที่ที่ไปเรียน
อืม
แต่ตอนนั้นก็ พอจะไปเรียนนะคะก็
ค่ะ
ก็ได้ถามโทรไปถามแม่ค่ะเพราะว่าตอนนั้นพี่ยังมีความมีความแบบ เป็นคนที่ก็ต้องส่งเสียทางบ้านเพราะถ้าเราเรียนอ่าเราต้องมีค่าใช้จ่าย
ค่ะ อืม
ตอนนั้นก็มีเก็บเงินได้ก้อนหนึ่งอะค่ะก็กะจะไปให้แม่ต่อเติมบ้าน
อืม
แต่พอโทรไปบอกแม่ว่าเออแม่หนูสอบได้ผู้ช่วยพยาบาลนะ
อืม
จะให้หนูเรียนต่อไหมอย่างเงี้ยค่ะแม่ก็บอกว่าเรียนไปเถอะลูก
อืม
เพราะว่าอ่า เงินเนี่ย เราอ่าบ้านเนี่ยเราจะต่อเติมเมื่อไหร่ก็ได้แต่คือเรียนเนี่ยก็สำคัญ
ค่ะ อืม
อย่างเงี้ยค่ะก็เลยไปเรียนที่โรงเรียนผู้ช่วยพยาบาลจน
อืม
ขณะที่เรียน ก็มีที่สถานคุ้มครองเนี่ยค่ะที่พี่ยังทำงานอยู่ทุกวันเนี่ย เขาเปิดรับสมัครพนักงานช่วยการพยาบาลแต่ใช้วุฒิม หก
อืม
พี่ยังก็ลอง มาสมัครกับเพื่อน
อืม
แต่ก็ไม่ได้ค่ะเพราะว่าเราไม่ได้รู้ความเป็นมาอะไรของสถานคุ้มครองเลย
อืม
ก็เลยกลับไปทำงานกลับไปเรียนต่อ
ค่ะ
พอเรียนต่อก็ พี่ที่ที่ที่เรามาสอบอะค่ะเขาก็เห็นว่าเรา ปฏิบัติได้เราทำได้เกี่ยวกับด้านพยาบาลเขาก็เชิญชวนให้เรามาทำงานที่นี่
อืม อืม
แต่พี่ยังก็ ยังคิดเอ๊ะเราเพิ่งจะอยู่มูลนิธิก็ทำงานกับคนพิการเนาะแล้วมาตรงนี้ก็น้องๆก็พิการอีกอยากลองทำงานกับคนที่ปกติบ้างก็เลยยังไม่ได้รับปากพี่เขาค่ะ
อืม ค่ะ
ก็กลับไปเรียนจนจบ
อืม
ผู้ช่วยพยาบาลก็พอจบก็ไปสมัครตามโรงพยาบาลก็ยังมีไม่ไม่มีที่ไหนเรียก
อืม
ก็เลยกลับมาลองมาทำสมัครกับพี่เขาดูก็ได้ทำที่นี่จน จนประมาณหกปีค่ะที่เป็นลูกจ้างชั่วคราวประมาณหกปี
ค่ะ อืม
ก็เลยมีเพื่อนที่เขาอยู่โรงพยาบาลกลาง
ค่ะ
ซึ่งเขารับราชการอยู่ก่อนเขาก็บอกว่าที่เนี่ยมีบรรจุ สอบบรรจุเป็นข้าราชการนะพี่จะมาไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่ก็เขาก็บอกว่าเออก็ไปก็เลยไปสอบก็ได้ค่ะได้บรรจุเป็นข้าราชการที่โรงพยาบาลกลาง อยู่ประมาณปีหนึ่งก็เลยมองว่า ด้วยการเดินทางอ่า เพราะว่า เดินทางมันลำบากอะค่ะเพราะว่าพี่พักอยู่ปากเกร็ด
ค่ะ
ก็เลยทำเรื่องโอนย้ายมาก็เริ่มนึกถึงเด็กๆด้วย
ค่ะ
เพราะเราเคยอยู่เราก็มีความรักความผูกพันสถานที่น่าอยู่แล้วก็ ที่หลักๆก็คือไม่ต้องเดินทางไม่ต้องตื่นเช้าทุกวันนะคะ
อืม ค่ะ
ก็เลยได้มาทำงานที่สถานคุ้มครองจนจนบัดนี้ค่ะ
รวมระยะเวลากี่ปีคะตอนนี้
ตอนนี้ก็คือทั้งหมดยี่สิบห้าปีค่ะ
ยี่สิบห้า ปีกับที่นี่นะคะ
ใช่ค่ะ
ที่นี่ก็คือถือว่า ดูแล รับผิดชอบในในเคสของเด็กอ่อนพิการทุกประเภทใช่ไหมคะ ทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงตั้งแต่อายุแรกเกิดจนถึงเจ็ดปี
ค่ะ
เลยหรือเปล่าคะที่เราดูแล
ใช่ค่ะคือพี่ตอนนี้เด็กๆก็สามร้อยสามสิบสามคนบวกลบ
อือหือ อืม
ค่ะก็คือทั้งชายทั้งหญิงตั้งแต่แรกเกิดจนถึงเจ็ดปีเขาก็
ค่ะ ค่ะ หน้าที่หลักๆของของพี่เอื้องตอนนี้ที่ที่ทำอยู่ที่นี่คืออะไร
ก็คือก็จะมีด้านการพยาบาลนะคะ
ค่ะ
ก็คือสองด้านที่พี่ยังบอกแต่เริ่มแรก
เราก็ประจำอยู่ห้องพยาบาลเลย
ใช่ค่ะอยู่ห้องพยาบาลก็คือหลักๆก็คือด้านพยาบาลเราก็จะมี
อืม
อ่าการรักษาพยาบาลเบื้องต้น
ค่ะ
ค่ะแล้วก็มีจ่ายยา
อืม
แล้วก็อ่า ดูแลเด็กที่มีภาวะเจ็บป่วยทั้งวิกฤต
ค่ะ
ค่ะ ก็คืออย่างเช่น อาการชักจากโรคลมชัก
อืม อืม
ชักจากไข้สูงอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ดูแลเด็กที่มีภาวะอุดตัน ขาดออกซิเจนเนื่องจากการอุดตันของทางเดินหายใจ
อืม
ค่ะ
ค่ะ
และ
เด็กตั้ง สามร้อยสามสิบสาม คนใช่ไหมคะ มีพยาบาลกี่คนคะ
ตอนนี้พยาบาล ห้าคนค่ะ
ของที่นี่ห้า คน
ค่ะ
เราทำงานมาจนถึงตอนนี้ อาการหลักๆที่เรามักจะพบในสำหรับที่เนี่ยค่ะ ที่เราต้องคอยดูแลเป็นประจำเลยคืออะไร
ก็คือที่เราดูแลประจำอะค่ะ ก็จะคือเด็กที่มีภาวะ
ค่ะ
เสมหะค่ะเสมหะเยอะ
อ๋อ
หายใจหอบ
อืมอืม
มีเสมหะ เราก็ต้องคอยดูดเสมหะ พ่นยาขยายหลอดลมให้เขาค่ะ
อืม ค่ะ แล้วที่บอกว่าหน้าที่หลักๆก็คือเราประจำอยู่ห้องพยาบาล คอยดูแลเวลาน้องๆเจ็บไข้ได้ป่วยขึ้นมาเราก็จะทำหน้าที่ตรงนี้ แล้ว เอ่อ พี่เอื้องคิดว่าภาระงานที่เราทำอยู่อ่ะ มันยากมากกว่าการดูแลผู้ป่วยปกติมากน้อยแค่ไหน
พี่ยังก็ว่า อ่า มากกว่านะคะ เพราะว่าเราต้องใช้ ก็คือหลักๆเนี่ย
อุปสรรคงานที่เราเจอในการทำงานอะ
ก็มี มี มีอย่างที่ ที่เจออะค่ะ ก็คือเด็กที่อยู่เยอะๆอะค่ะ
ค่ะ อือฮึ
มันก็คือแล้ว แล้วภาระก็คือพยาบาลเราอยู่สามคน
พยายามอย่าโดนไมค์
มีมีห้าคนอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึค่ะ
เราก็ต้องคือขึ้นเวรกันเหนื่อยพอสมควร
อืม
เพราะว่าสามวัน อ่ะ ไอ้ห้าวันเนี่ยเราต้องเวรแล้ว
ค่ะ
เนี่ยค่ะ ก็คือต้องดูแล ก็คือใส่ใจเด็กๆคือเหมือนเหมือนลูก
อืม
เหมือนลูก เหมือนหลานเราเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อาการที่จำได้ไหม เพราะว่าแบบเคสไหนที่เรารู้สึกว่าแบบมัน มัน มันฉุกเฉินมากๆเลย เพราะว่าเหมือนกับว่าเข้าใจว่าการทำงานของเราเนี่ยไม่ได้อยู่เฉพาะในเวลางาน คือเหมือนกับเราก็ต้องคอยสแตนบายอยู่ที่ห้องนี้ด้วย หลังเลิกงานด้วยหรือเปล่าคะ
ก็คือมันจะมีเข้าเวรกันนะคะ เป็นเป็นเวรเลยว่าวันนี้คนนี้อยู่
ค่ะ
ก็คือต้องอยู่ตั้งแต่เช้าจนถึงเช้าอีกวันค่ะ
อ๋อ ก็คือนอนอยู่ในนั้นเลย
ใช่ค่ะ ก็คือนอนอยู่ในนั้น แล้วก็ ก็เช้าก็ต้องทำงานต่ออีก
อืม
ค่ะ เพราะด้วยที่เรามีจำกัด พยาบาลจำกัด
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งอาจจะ อาการหลักๆที่เจอค่ะ ก็คือน้องๆก็จะเป็นแบบเสมหะนี่แหละค่ะ เรื่องเสมหะเลย
ค่ะ
เพราะเราต้องคอยดูดเสมหะให้เขาตลอด เพราะบางคนนี่ออกตลอดเวลาเลยค่ะก็คือต้องต้องดูดให้เขา
อืมอืม
ถ้าเราพอไม่ดูดปุ๊บ
ค่ะ
อ่ะ เสมหะก็อุดกั้นทางเดินหายใจได้ ก็ทำให้อาจจะทำให้ถึงกับชีวิตได้
หายใจไม่ออก
ใช่ค่ะ
อืม เคยมีครั้งไหนที่รู้สึกว่าแบบ โอ้ แบบน้องมาด้วยภาวะวิกฤตแบบนี้เราเคยเจอเหตุการณ์แบบนั้นไหมคะ
เคยเจอแต่ที่ ที่เจอก็คือน้อง อ่า อยู่อีกอาคารหนึ่งอะค่ะ แล้วเขาไม่สบาย
ค่ะ
ก็คืออาจจะทานกลับมา มาเพิ่งมาจากบ้าน
อืม
อาจจะตรอมใจ
อ๋อ
แล้วเขาก็เหมือน เหมือนเคยได้อยู่กับครอบครัวค่ะ แล้วเขาก็อยู่
ค่ะ
มาที่เราเงี้ย เขาไม่ทานอะไรเลย
อืม
ก็ อ่า ซูบผอม เหมือนบางทีที่เจออะค่ะ เหมือนน้องรวยรินแล้ว เหมือนชีพจรก็เต้นเบาอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ อ๋อ
พี่ก็เลยอ่ะเราก็ต้องมีสติ แล้วก็มีไหวพริบอ่ะที่จะช่วยน้องว่าเออทำยังไงให้น้อง ก็ต้องใช้วิชาความรู้ที่เราเรียนมา
ค่ะ
ก็เลยอ่ะจำเป็นต้องใส่สายให้ทางจมูกให้น้องอะค่ะ ก็คือให้น้ำให้เกลือแร่ให้กับน้อง เชื่อไหมคะพอพอให้แค่นั้นน่ะน้องก็มีแรงลุกลุกขึ้นนั่ง
อืม
เราก็รู้สึกว่าเออเนี่ยคือมันมันเหมือนอ่าได้ช่วยชีวิต
อืม
พี่เอี้ยงก็เลยมองว่าถ้าอ่าเราไม่มีพยาบาลที่อยู่เวรน่ะ
ค่ะ
ยี่สิบสี่ชั่วโมงอ่ะอ่าถ้าเกิดพี่เลี้ยงพาน้องมาอ่าไม่ไม่มี
ก็ไม่มีคนให้บริการ
ค่ะไม่มีคนทำให้น้องน้องก็อาจจะ
อืม
อ่าอาจจะมีคนพาน้องแค่อ่าอาจจะไปส่งโรงพยาบาล
อืม
แต่นี่เราได้ดูแลเบื้องต้นให้ก่อนอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ มันเหมือนการแบบ เหมือนการกู้ กู้ชีวิตในเบื้องต้นเลย เพราะว่า
ใช่ค่ะ
อย่างที่เล่าว่าพอเราให้น้ำเกลือน้องก็มีแรงขึ้นมา อาจจะเป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่ค่อยทานอะไรด้วย
ค่ะ
อย่างที่บอกแบบตรอมใจใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม พอนี้พอได้สารอาหารมันก็ มันก็มีแรงขึ้นมา
ค่ะ
เราทำงานตรงนี้มา ยี่สิบห้า ปี เคยมีช่วงเวลาที่เรารู้สึกว่าเหนื่อยจังเลย ไม่อยากทำงานนี้แล้ว เพราะว่า โอ้โห สามร้อย กว่าคน มีพยาบาลกันแค่ ห้า คน เราเคยคิดมีช่วงเวลาที่ไม่อยากจะทำงานบ้างไหม
อ่าเคยเหมือนกันค่ะ
เคยท้อไหมคะ
เคยท้อค่ะเพราะว่าตอนนั้นตอนนี้นี่อ่าตอนนี้มีห้าคนนี่ก็คือดีเมื่อก่อนที่พี่
อืม ดีกว่าเมื่อก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเมื่อก่อนที่พี่อยู่อ่ะสามคน
อืม
ซึ่งเราต้องอยู่เวรนะคะสองอ่าสองวันเราต้องขึ้นเวรแล้ว
อืม
อยู่อย่างเงี้ยค่ะวนกันอยู่มันก็เลยรู้สึกเหมือนเราก็เหนื่อยเราก็ท้อเพราะว่าอ่าชีวิตอ่าครอบครัวเราแล้วเราก็ไม่ได้ดูแล้ว
ค่ะ อืม
เพราะว่าอ่าอย่างเดือนนึงเดือนหนึ่งอ่ะเราอยู่กับเด็กๆอ่ะมากกว่าอยู่กับครอบครัวค่ะ
ค่ะ
เราก็เลยรู้สึกมันมีทางไหนที่ที่จะดีไหมที่เรา
อืม
ที่จะหาวิธีมันก็เราก็เลยคิดว่าในเมื่อเราเลือกทางนี้แล้วเราก็อ่ะก็ก็ท้อไม่ได้เราก็ต้องทำอะค่ะ
ค่ะ
เราก็ต้องทำก็คือพอเห็นน้องๆอะค่ะ
อืม
พอเห็นรอยยิ้มของเขาคือมันก็เหมือนมันก็เลยทำให้เรารู้สึกเหมือนเหมือนเราได้กอดกับคนในครอบครัวมันรู้สึกคือเวลาที่เราเด็กๆอะค่ะเวลาที่เราเราก็เลยมองว่าเด็กๆพิการอะค่ะเขาไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้
อืม แต่เขายังพูด พูดได้ไหมคะ
พูดอ่าพูดได้ค่ะ
พูดได้
แต่ที่พี่ตรงอ่าที่พี่ยังดูแลหลักๆอ่ะเขาจะเป็นเด็กที่นอนติดเตียง
อืม อืม
เขาไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้พวกพี่เอี้ยงซึ่งเป็นพยาบาลนะคะ
ค่ะ
ก็ต้องเหมือนเสาหลัก
อืม
ต้องคอยดูแลเขา
อืม
คือถ้าวันใดที่แบบเหมือนเสาหลักเริ่มเอียงอ่ะก็ก็เหมือนบ้านทั้งหลังอ่ะก็เริ่มสั่นคลอน
ค่ะ
ก็เลยพี่เอี้ยงก็เลยมองว่าอ่าวินัยอย่างเงี้ยค่ะการมีระเบียบวินัยอ่ะจึงไม่ได้ใช่แค่องค์กร
อืม
มันก็คือความปลอดภัยและก็ชีวิตของเด็กๆอะค่ะ
ค่ะ คิดว่าตลอดระยะเวลาการทำงาน ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมา พอมีโอกาสได้เจอน้องๆ หรือว่าเรามีโอกาสได้ดูแล คนที่เราต้องรับผิดชอบดูแลเขาให้อะไรกับเราบ้าง
ที่พี่ยังมาอยู่มานะคะรู้สึกว่าหนึ่งละมันเหมือนเราได้ทำบุญด้วย
อืม อืม
คือเหมือนที่เราประสบอะค่ะเหมือนเราเจอเหมือนในช่วงช่วงชีวิตหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเหมือนเหมือนเราการเงินเราอาจจะแบบเหมือนไม่ไม่ไม่เพียงพอค่ะแต่เราเหมือนเรารู้สึกทำกับเขาดีๆดูแลเขาเอาใจใส่เขาเหมือนมันก็เลยบางทีบางทีกลับมีก็เลยแบบเอออยู่ๆก็เหมือนถูกหวยถูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อืม
ก็เหมือนเป็นรางวัลให้เรา
ค่ะอืม
ค่ะ
คิดว่าการทำงานที่ผ่านมาสิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับพี่เอื้องในการที่จะทำงานมาจนถึง ยี่สิบห้า ปี คิดว่าอะไรเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการที่เราใช้ในการแนวคิดในการทำงานหรือในการดำรงชีวิตของเรา
พี่ยังก็มองนะคะอย่างที่เล่าก็คือเหมือนเราเลือกที่จะทำตรงนี้แหละ
อืม
คือทุกๆเช้าที่ตื่นขึ้นมาเนี่ย
อือฮึ
มันไม่ใช่แค่เพียงเพราะนาฬิกาปลุก
ค่ะ
มันเหมือนเสียงหัวใจที่เรียกร้อง
อืม
ให้เราขึ้นมาเพื่ออยากจะรู้ว่าลูกๆเราเป็นยังไงบ้าง
อืม
ค่ะคือกฎก็คือคือกฎอ่ะไม่เลยไม่เหมือนไม่ใช่ข้อบังคับ
ค่ะ
อ่าเวลาที่เราเหนื่อยอะค่ะที่บอกไปก็คือเวลาเราเห็นรอยยิ้มของเขาแม้เพียงเล็กน้อยอะ
อืม
มันก็เหมือนให้ทำให้เราอะได้กอดลูกหลานที่บ้าน
อืม
คืออย่างเด็กพิการนะคะที่ที่ที่นั่นแหละค่ะคือที่ที่อ่าที่เขาไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้
ค่ะ อืม
คือเราก็ต้องดูแลเขาให้ดีที่สุด
อืม
การรักษาวินัยพี่ยังจึงมองว่าไม่ใช่แค่แค่องค์กรนะคะ
ค่ะ
ค่ะอย่างที่บอก
มันอยู่ที่ความชอบของของแต่ละคนด้วยนะกับการที่จะทำงานมาจนถึง ยี่สิบห้า ปีในสาขาพยาบาลได้โดยที่ไม่เปลี่ยนที่ทำงานด้วยแสดงว่าตัวเราเองก็มีความผูกพันอยู่กับที่นี่มากพอสมควรแล้ว
ใช่ค่ะคือพี่ยังมองว่าองค์กรด้วยหลักๆองค์กรดีด้วย
อืม ค่ะ
และก็เพื่อนร่วมงาน
ก็ดีด้วยอืม
ใช่ค่ะเพื่อนร่วมงานก็ดีคือบรรยากาศในการทำงานมันไม่ทำให้เราเบื่อเราอยากจะมาทำงานในทุกๆวัน
อืม ค่ะ
ก็คืออย่างอย่างที่ที่พี่ยังบอกก็คืออย่างผู้ปกครองอย่างเงี้ยค่ะท่านก็ไม่ได้มามาจ้ำจี้จ้ำไชว่าเออคุณต้องทำอันนี้นะวันนี้คุณต้องทำอันนี้มันก็ต้องฝึกวินัยจากวินัยรับผิดชอบจากตัวเราว่าเราจะต้องมีวินัยรับผิดชอบว่าเราต้องทำงานตรงนี้นะไม่ใช่ว่าเป็นเพ่อหน้าที่
ค่ะ อืม
แต่คือเราต้องมีวินัยว่าเออเราต้องทำอย่างนี้ทำงานตรงนี้แต่ถ้าเราอย่างเด็กอะค่ะที่มีเสมหะถ้าเราไม่มีวินัยไม่รับผิดชอบในงานอ่ะปล่อยน้องให้เสมหะ
ค่ะ อืม
ออกมาอาจจะอุดตันทางเดินหายใจน้องก็อาจจะเสียชีวิต
ค่ะ
ถ้าแผลไม่ทำก็ไม่ได้เดี๋ยวแผลน้องก็ไม่หาย
อืม อืม
อย่างยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะจ่ายยาถ้าเราไม่จ่ายยาให้น้องอ่ะน้องที่มีปัญหาทางพฤติกรรม
ค่ะ อืม
น้องก็อาจจะเป็นมากขึ้น
อืม
ค่ะก็จะมีแบบทุกๆทุกอย่างค่ะถ้าเราไม่มีระเบียบวินัยกันอะแต่นี่พี่ยังก็ถือว่าโชคดีที่ผู้ปกครองท่านน่ะก็คือเหมือนให้ความไว้วางใจของงานเรา
ค่ะ ค่ะ
ว่าให้เราได้มีหน้าที่ก็คือช่วยกันก็คือทำงานในหน้าที่ตัดสินใจหรืออะไรเองหมดเลยอย่างเงี้ยค่ะท่านก็ไม่ได้มา
อืม
มาควบคุมดูแล
ค่ะ
ก็พี่ยังถึงได้บอกว่าถ้าคนไม่มีวินัยจริงๆอ่ะถ้าเขาไม่ทำอ่ะ มันก็ไม่ได้
ค่ะ
ชีวิตกับทำกับชีวิตเด็กๆนะคะ
อืม ค่ะ สุดท้ายอยากให้พี่เอื้องช่วยพูดถึงรางวัล Thailand Moral Award สักนิดหนึ่งนะคะ การทำงานอย่างต่อเนื่องทำให้วันนี้ได้รับรางวัล Thailand Moral Award ในปี สองพันยี่สิบสี่ ประเภทบุคคลด้านวินัยรับผิดชอบ รู้สึกอย่างไรที่ได้รับรางวัลนี้ แล้วก็รางวัลนี้มันส่งผลต่อการทำงานของพี่เอื้องยังไงบ้าง
รางวัล Thailand ก่อนอื่นนะคะพี่ยังต้องขอขอบพระคุณนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ท่านอธิบดีท่านโชคชัยวิเชียรชัยยะ
อือฮึ
ท่านอธิบดีกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ และก็ท่านที่สองคือท่านผู้ปกครองประภัยศรีสุทธิกิติวรกุลนะคะ
ค่ะ
ท่านผู้ปกครองสถานคุ้มครองและพัฒนาคนพิการบ้านเฟื่องฟ้า ที่ท่านทั้งสองเนี่ยค่ะ ได้เปิด ได้ให้ความไว้วางใจ
อืม
สนับสนุน และเปิดโอกาสให้พี่ได้ส่งผลงานจนได้รับรางวัล
ค่ะ
Thailand Moral Award นี้
อืม
และก็ขอบขอบคุณ เพื่อนร่วมงานที่บ้านเฟื่องฟ้าทุกคนค่ะที่เหมือนเป็นแรงเป็นกำลังใจและกำลังกำลังสำคัญ ที่ให้พี่ ยืน ให้การทำงานนี้เดินหน้าไปได้อย่างมั่นคง
ค่ะ
ค่ะ
อืม
และก็ถ้าใน ถ้าจะที่จะขาดไม่ได้ก็คือขอบคุณเด็กๆที่บ้านเฟื่องฟ้าทุกคนค่ะ
อืม
ที่เป็นแรงบันดาลใจ ที่ทำให้พี่เอี้ยง ยืนหยัดในเส้นทางนี้
อืม
และก็ให้ทำงานเนี่ยเหมือนเหมือน เหมือนเป็นจุดที่ว่าเราจะต้องทำงานต่อไปค่ะ
ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งรางวัลที่ คือพูดง่ายๆว่าทุกคนในองค์กรมองเห็นการทำหน้าที่ของเราตลอดระยะเวลา ยี่สิบห้า ปีที่ผ่านมานั่นเอง
ใช่ค่ะ
และไว้วางใจในการทำงาน
ใช่ค่ะและรางวัลเนี้ยมันไม่ใช่เพื่อเพื่ออ่าแค่เกียรติยศ
ค่ะ
แต่มันเป็นพลังใจ
อืม
ที่ทำให้เราอ่ะยืนหยัดในเส้นทางนี้
อืม
และก็ยิ่งตอกย้ำให้พี่ ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดค่ะ
ค่ะ อืม ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวนะคะ ที่เป็นบุคคลที่ทำหน้าที่ของตนเองในเส้นทางวิชาชีพนี้อย่างเต็มที่ แล้วก็สามารถเป็นที่ไว้วางใจให้กับคนในองค์กรก็ดี หรือแม้แต่ผู้ปกครองของเด็กๆที่บ้านเฟื่องฟ้าเองก็ดี จนได้รับความไว้วางใจ เพราะว่าการทำหน้าที่อย่างเต็มที่ของเธอนั่นเองนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่เอื้องมากๆเลยนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยแบ่งปันเรื่องราวชีวิตนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ของรายการคุณธรรมคุณทำได้สำหรับเทปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจของทุกคนนะคะ ที่สามารถต้องทำงานของตัวเองอย่างเต็มที่เต็มกำลังเต็มความสามารถนั่นเองนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็ครบถ้วนนะคะสำหรับรายการคุณธรรมคุณทำได้นะคะ วันนี้ดิฉันและพี่เอื้องต้องลาทุกๆท่านไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ